รวม 40 อันดับ mod น่าใช้ที่คุณควรโหลดติดเอาไว้ในเกม Minecraft สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ 40 อันดับ mod ที่คุณควรมีพร้อมกับ Resource Pack ในท้ายคลิปด้วยนั่นเองนะครับ โดยภายในวิดีโอนี้จะแบ่งเป็น 3 ช่วงได้แก่ mod ที่เพิ่มประสิทธิภาพภายในเกม Minecraft ส่วนถัดมาคือ mod ที่จะทำให้เกมของคุณนั้นมีความน่าเล่นมากยิ่งขึ้นโดยเฉพาะในโหมดเอาชีวิตรอด และอย่างสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือ Resource Pack ที่ผมมองว่ามันน่าสนใจก็เลยเอามาแนะนำ เริ่มต้นกันที่ mod แรก Sodium mod นี้มีไว้ใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของเกมที่ดีมากกว่า Optifine แต่หากคุณเล่นในเวอร์ชันเก่า Optifine จะดีกว่า อย่างที่ 2 Sodium Extra mod นี้นั้นมีไว้ใช้เพิ่มการตั้งค่าต่างๆ มากมาย ให้พวกเราสามารถไปปรับตั้งค่าเล่นได้ ซึ่งเอาจริงๆ มันก็คือตั้งค่าที่มีใน Optifine นั่นแหละ 3. Iris mod นี้นั้นจะสามารถทำให้เราใส่ Shader Pack ใน mod Sodium ได้ ซึ่งในปกติ mod Sodium อย่างเดียวไม่สามารถใส่ Shader Pack ได้ แต่ Optifine สามารถทำได้ แต่ mod นี้นั้นจะสามารถทำให้เราเล่น Shader Pack ที่เราต้องการ เอามาเล่นใน Sodium ได้ โดยที่ตัวเกมของคุณนั้นจะลื่นขึ้นไปอีก ต่อมาคือแพ็ก3 mod คู่นี้ Embeddium Embeddium Extra และ Oculus ทั้ง 3 mod นี้มันก็คือ Sodium Sodium Extra และ Iris แต่ว่าข้อเสียของ Sodium Sodium Extra และ Iris นั้นมันสามารถเล่นในตัวเกม Fabric ได้เท่านั้น มันก็เลยมีคนสุดเจ๋งทำให้เรานั้นสามารถเล่น Sodium Sodium Extra และ Iris ได้ในตัวเกม Forge 7 Lithium mod ที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพทั้งฝั่งเซิร์ฟเวอร์และฝั่ง Client โดยเราสามารถเล่นมันในโหมด Single Player ได้ด้วย เพราะว่ามันนั้นปรับปรุงระบบฟิสิกส์ของเกม AI ของม็อบ และก็บล็อกตามด้วยอื่นๆ 8 Nvidium mod ที่จะทำให้ตัวเกมของคุณนั้นลื่นมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะเวลาที่ปรับ Render Distance สูงๆ แต่คุณจำเป็นต้องมีการ์ดจอ NVIDIA 9 Entity Culling โดย mod ตัวนี้นั้นจะทำการปรับระบบ Render ของเกมใหม่ โดยที่มันนั้นจะไม่ render สิ่งที่อยู่ข้างหลังกำแพง หรือสิ่งที่ผู้เล่นมองไม่เห็น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและ FPS ให้มากยิ่งขึ้น โดยที่ปกติวานิลานั้นมันจะ render อยู่ ซึ่งผมไม่รู้ว่าเขาทำทำไม 10 Ferrite Core mod นี้นั้นผมเองก็ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้าง แต่ที่ผมมั่นใจได้ก็คือมันนั้นลดการใช้แรมของ Minecraft ให้น้อยลง ซึ่งการลดแรมนั้นหมายถึงการเพิ่มประสิทธิภาพของเกม เอาเป็นว่ามันเพิ่มประสิทธิภาพได้ก็พอละ 11 Memory Leak Fix ทำการแก้ไขปัญหา Memory Leak ของ Minecraft โดยจะทำการลดการใช้ทรัพยากรโดยไม่จำเป็น ซึ่งนั่นหมายถึงการเพิ่มประสิทธิภาพให้ตัวเกมลื่นขึ้นอีกด้วย 12 Dynamic FPS ทุกคนดูไว้ให้ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าผมนั้นอยู่ในตัวเกม FPS ก็จะสูงอยู่ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าผมปิดจอเกมไปหรือพับไปเปิดโปรแกรมอื่น มันจะล็อก FPS ให้เหลืออยู่เพียงแค่ 15 ซึ่งการทำแบบนี้ทำให้คอมเรานั้นมีประสิทธิภาพในการรันโปรแกรมอื่นมากขึ้นตอนที่รัน Minecraft อยู่เบื้องหลัง 13 Starlight มอดที่จะปรับปรุงระบบแสงของเกม Minecraft ซึ่งการปรับปรุงของมันทำให้ตัวเกมนั้นโหลดโลกได้เร็วมากขึ้นอีกด้วย ถ้าหากอิงตามข้อมูลกราฟที่มันโชว์อยู่ตอนนี้ ผมคิดว่ามันก็ดีขึ้นเยอะพอตัวนะ 14 Modern Fix โดยมอดตัวนี้นั้นจะทำการเพิ่มประสิทธิภาพของเกม ลดการใช้แรมและแก้ปัญหาบั๊กต่างๆที่ Minecraft มี นับว่าเป็นมอดที่ครอบจักรวาลเลยทีเดียว 15 Language Reload โดยมอดตัวนี้นั้นจะปรับปรุงระบบการเปลี่ยนภาษาของตัวเกม Minecraft อย่างเช่นผมเพิ่มภาษาไทยเข้ามาและกด Done มันจะเป็นภาษาไทยทันทีโดยที่ผมไม่ต้องรออะไรเลย หรือถ้าหากผมอยากกลับไปใช้ภาษาอังกฤษก็เพียงแค่เลื่อนมันขึ้นมา เพียงเท่านี้ตัวเกมของผมจะกลายเป็นภาษาอังกฤษแล้ว รวดเร็วทันใจวัยรุ่นแน่นอน นอกจากนี้นั้นเรายังสามารถเปลี่ยนเป็นภาษาอื่นได้ โดยมันเองนั้นรองรับทุกภาษาที่ในเกม Minecraft มีให้ ถ้าหากเราต้องการเล่นภาษาไหนแล้วแค่กดมาใส่ด้านขวาได้เลย 16 C2ME โดยมอดตัวนี้นั้นจะปรับปรุงระบบ Generate Chunk ของเกม Minecraft ซึ่งจะเพิ่มประสิทธิภาพของเกม Minecraft ให้ลื่นและดียิ่งขึ้น 17 Cases โดยมอดตัวนี้นั้นจะปรับปรุงระบบการ Generate Chunk ตอนเวลาเราสร้างโลกใหม่ ซึ่งถ้าหากว่าอยากรู้ว่ามันเร็วขึ้นมากขนาดไหนแล้วล่ะก็สามารถดูคลิปที่ผมนั้นเปรียบเทียบเอาไว้ให้ได้เลย บอกตรงๆได้เลยว่ามันเร็วขึ้นมากๆเลยล่ะ เพียงมอดนี้มอดเดียวทำให้เวลาต่างกันมากถึง 33 วินาทีเนี่ย มันเร็วขึ้นมากขนาดนั้นจริงๆนะ 18 Enhanced Block Entities โดยมอดนี้นั้นจะทำการปรับปรุงระบบบล็อกเกือบทุกบล็อกในเกม Minecraft เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในฝั่ง Client ได้อย่างดีเยี่ยม 19 Immediately Fast โดยมอดตัวนี้นั้นจะเพิ่มความแรงให้กับเกม Minecraft เป็นอย่างมาก ดูจากผลอ้างอิงของมัน มันแรงขึ้นมากถึง 6 เท่าเลยทีเดียว มันเจ๋งมากเลยนะมอดเนี้ย 20 Saturn ไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามอดนี้นั้นปรับปรุงการใช้ทรัพยากรของเกม Minecraft สำหรับคนที่เล่นตัวเกม Forge 21 Crumbs โดยเจ้ามอดตัวนี้นั้นคือมอดลดความแหลกระดับสุดยอด ซึ่งมันนั้นจะลดความแหลกของ XP ลงโดยการรวมมันให้เป็นจุดเดียวกัน เพราะถ้าหากไม่มีมันแล้วผมโยนเยอะแบบนี้แล้วก็มันจะแหลกบ้านระเบิดเลยล่ะ มอดตัวนี้ค่อนข้างเหมาะเวลามีใครทำฟาร์ม Enderman หรือฟาร์มทองขนาดใหญ่เท่าโกดัง ถ้าหากว่ามันมี XP กองอยู่เยอะๆแล้วก็มันจะแหลกบ้านระเบิดเลยทีเดียว แต่ถ้าหากว่าเราใช้มอดตัวนี้ตัวเกมของเราก็จะไม่แหลกถึงขั้นบ้านระเบิดหรือเกม crash ไปเอง ซึ่งเป็นมอดที่ดีมากเลยใช่ไหมล่ะ 22 Resist Sodium Option โดยมอดตัวนี้นั้นจะปรับแต่ง UI การตั้งค่าที่แบบเดิมนั้นเป็นแบบนี้ พูดตามตรงสำหรับคนที่ลงมอดโซเดียมผมแนะนำให้ลงมอดตัวนี้เข้าไปด้วย 23 3D Skin Layers โดยมอดตัวนี้นั้นจะเป็นการปรับแต่งสกินของเราสุดเฟี้ยวฟ้าวที่จะเปลี่ยนให้สกินในเกม Minecraft ดูมีมิติและดูมีความสมจริงมากยิ่งขึ้น เรียกได้ว่าเท่สุดๆไปเลย 24 มอดที่จะทำให้คุณนั้นสามารถเล่นผ้าคลุม Optifine ในตัวเกมปกติหรือตัวเกม Fabric ได้ และ 25 มอดที่จะเพิ่มฟิสิกส์ให้กับผ้าคลุม 26 Continuity โดยมันสามารถเปลี่ยนจากนี่ให้กลายเป็นอย่างนี้ได้ บอกได้เลยว่าสวยและเท่สุดๆไปเลย มันไม่ได้ทำได้แค่บล็อกกระจกอย่างเดียวนะ ที่สำคัญคือมันมาในรูปแบบของ shader เพราะฉะนั้นอย่าลืมไปใส่มันด้วยล่ะ 27 In-game Account Switcher โดย mod ตัวนี้นั้นจะทำการเพิ่มระบบสลับ Account ภายในเกมมาเลย โดยที่เราไม่จำเป็นต้องปิดเกมเปิดใหม่ไปเปิด Launcher แล้วสลับ Account ให้วุ่นวาย ซึ่งมันสามารถสลับได้ทั้ง ID แท้และ ID เถื่อน โดยในที่นี้นั้นผมจะทำการเพิ่ม ID แท้ของผมเข้าไป และนี่คือเมื่อเราเพิ่ม ID แท้เข้าไปหน้าตามก็จะเป็นประมาณนี้เลย เราสามารถดู skin ของ ID แท้นั้นๆได้ด้วย เหมาะมากๆสำหรับคนที่มีหลายบัญชีและจำเป็นต้องสลับไปมาแต่ขี้เกียจเปิด Launcher 28 Zoomify โดย mod ตัวนี้นั้นจะทำให้เรามีความสามารถในการซูมมองเห็นภาพสิ่งต่างๆที่อยู่ไกลๆได้ ซึ่งมันนั้นมีประโยชน์อย่างมาก ซึ่งเอาจริงๆ Optifine มีสิ่งนี้อยู่แล้วแหละ แต่ว่า Sodium ไม่มี 29 ViZoom คือมันก็คือ mod ที่ใช้ซูมเหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่ามันใช้ใน Forge ได้ด้วย สำหรับใครที่เล่น Forge ผมก็แนะนำให้โหลด mod นี้เอาไว้ แต่หากคุณใช้ Optifine อยู่คุณไม่จำเป็นต้องโหลด mod นี้เอาไว้ 30 More Chat History โดย mod ตัวนี้นะจะทำการปรับ limit ของแชทใน Minecraft ที่จากเดิมมีเพียงแค่ 100 ให้กลายเป็น 16,384 เรียกได้ว่าเพิ่มมาเยอะเลยทีเดียว mod ตัวนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่เล่นอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ที่มีการแชทคุยกันอยู่ตลอดเวลา เอาไว้เวลาเราลืมอะไรบางอย่าง เราจะได้เลื่อนกลับขึ้นไปอ่านแชทเก่าๆได้ 31 Replay Mod mod ที่เหมาะอย่างยิ่งถ้าคุณเป็นยูทูบเบอร์ที่เล่นเกม Minecraft เนื่องจากว่า mod ตัวนี้สามารถทำให้คุณทำสิ่งที่ผมกำลังทำอยู่ได้ หลังจากที่เราอัดจนพอใจแล้วก็ให้เรากดหยุดอัดและทำการกดออกเกมเพื่อกลับไปยังหน้าแรก ซึ่งพออยู่หน้านี้เราก็ให้รอมันเซฟไฟล์สักนิดหนึ่งไม่นานมากหรอก หลังจากที่เซฟเสร็จให้เรากด Done จากนั้นเข้ามาที่ UI ตรงนี้และเลือกไฟล์ที่เราต้องการเพื่อเข้าไปดูสิ่งที่เราได้อัดไว้ Replay Mod นั้นค่อนข้างเหมาะสำหรับคนที่จะเอาไปทำฉาก Time Lapse หรือว่าฉากที่ตัวเองนั้นกำลังทำสิ่งต่างๆภายในเกมแล้วอยากให้คนอื่นดูใน YouTube สำหรับใครที่ต้องการแบบนั้นแล้วก็ผมขอแนะนำ mod ตัวนี้อย่างแรงเลย 32 World Edit โดยวิธีใช้ mod ตัวนี้นั้นให้เราทำการพิมพ์คำสั่ง //wand เราจะได้ไม้คทาวิเศษมาอันหนึ่งซึ่งจริงๆมันคือขวานปกตินี่แหละ วิธีใช้ของมันก็คือให้เรากดคลิกซ้ายที่จุดที่เราต้องการ และคลิกขวาในจุดที่เราต้องการอีกจุดหนึ่ง จากนั้นให้เราใช้คำสั่ง slash 2ครั้ง set ซึ่งวิธีนี้จะเป็นการเซตบล็อกตามจุดที่เราต้องการให้เป็นบล็อกที่เราต้องการได้ หรือถ้าหากว่าเราเผลอเซตพลาดไปแล้วล่ะก็เราสามารถพิมพ์คำสั่ง undo เพื่อทำการย้อนกลับไปแบบเริ่มต้นได้ หรือถ้าเราไม่อยากต้องการให้มันกลับเป็นแบบเดิม เราก็สามารถพิมพ์คำสั่ง redo เพื่อที่จะทำให้มันกลายเป็นแบบที่เราใช้คำสั่งเซตได้ โดยรวมแล้ว mod ตัวนี้นั้นมีไว้ใช้เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการสร้าง เพราะฉะนั้นมันเหมาะสำหรับสายสร้างมากๆเลย 33 Carry On โดย mod ตัวนี้จะอนุญาตให้เราทำการแบกสิ่งของสัตว์และอื่นๆได้ อย่างเช่นกล่องที่ผมกำลังแบกอยู่ตอนนี้ นอกจากกล่องแล้วจริงๆ เรายังสามารถแบกเตาเผาและบล็อกอื่นๆได้อีกด้วยนะ ที่สำคัญคือเราสามารถแบกมันในโหมดเอาชีวิตรอดได้ด้วย ซึ่งนี่เองมันเพิ่มความสะดวกสบายในการขนย้ายของต่างๆ ที่สำคัญคือเราสามารถอุ้มวิลเลเจอร์ได้ ซึ่งนี่จะหมดปัญหาการลักพาตัวอย่างยากลำบากของวิลเลเจอร์ เราสามารถอุ้มมันแล้วก็ยัดมันเข้าคอกที่เราต้องการได้เลย เรียกได้ว่าสะดวกสบายและเร็วสุดๆ 34 Apple Skin จริงๆ แล้ว mod นี้ไม่มีอะไรมาก แต่ว่ามันจะบอกจำนวนหลอดอาหารที่เราจะได้รับหลังจากกินอาหารชิ้นนี้เข้าไป อย่างเช่นไก่ชิ้นนี้มันจะได้ประมาณ 3 ถ้าหากว่าผมกินไก่ชิ้นนี้ ผมก็จะได้หลอดอาหารประมาณ 3 นอกจากนี้มันยังบอกหลอดอาหารสีเหลืองให้เราด้วยนะ ซึ่งผมเองก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่มันคือหลอดอาหารที่จะเพิ่มเลือดให้เรา 35 Mouse Tweak โดย mod นี้นั้นเป็น mod ที่ดีมาก เพราะว่าถ้าเกิดว่าช่องเก็บของของคุณมันรกประมาณนี้แล้วล่ะก็ คุณเองนั้นก็คงลำบากใจในการลากมันใส่กล่องเก็บของอย่างแน่นอน แต่ว่าด้วย mod นี้อนุญาตให้คุณกด Shift คลิกซ้ายค้าง แล้วก็ไถลปลืดเพื่อเป็นการเอาของเข้าไปในกล่องได้ ซึ่งเราเองก็สามารถเอาของในกล่องออกมาใส่ตัวได้เหมือนกัน เรียกได้ว่าสะดวกสบายรวดเร็วประหยัดเวลาและไม่รู้จะพูดอะไรแล้วแต่เอาง่ายๆคือมันดีมาก 36 Item Physics โดย mod ตัวนี้นั้นจะทำการเพิ่มฟิสิกส์ให้มีผลต่อไอเทมที่เราโยนไว้ที่พื้น ซึ่งเรียกได้ว่าค่อนข้างเท่และเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วกันเลยทีเดียว หากคุณคิดว่า mod เมื่อกี้เท่แล้วเสียใจด้วย mod นี้เท่กว่าด้วย 37 Eating Animation mod ที่จะเพิ่มแอนิเมชันในการกินให้กับเรา หากเรามองในมุมมองนี้เราก็จะเห็นเป็นแบบนี้ ซึ่งบอกได้เลยว่าเท่มากๆ ที่สำคัญมันมีผลในมุมมองบุคคลที่ 1 ด้วยนะ บอกได้เลยว่าสมจริงสุดๆ 38 What the heck it หรือ WTHIT mod ตัวนี้จะทำการบอกรายละเอียดของสิ่งที่ผมกำลังมองอยู่ตรงหน้า ไม่ว่าจะเป็นกล่อง หรือบอกรายละเอียดของในกล่องด้วยนะ หรือถ้าหากว่าผมกำลังมอง NPC มันก็จะบอกเลือดของ NPC ที่กำลังเหลืออยู่ หรือถ้าหากว่าผมมองแกะ มันก็จะบอกชื่อของแกะที่ผมนั้นใส่ name tag เอาไว้ด้วย เรียกได้ว่า mod ตัวนี้นั้นมีประโยชน์สุดๆไปเลย 39 Visuality โดย mod นี้นั้นจะทำให้เวลาเราตี NPC หรือเวลาเราตี skeleton มันจะมีเอฟเฟกต์ Emerald และเอฟเฟกต์โครงกระดูกออกมา หรือหากมันยังเท่ไม่พอแล้วล่ะก็ในเวลาฝนตกมันยังมีเอฟเฟกต์น้ำที่หยดลงแม่น้ำอีกด้วยนะ จริงๆแล้ว mod นี้มันยังเพิ่มเอฟเฟกต์อื่นๆอีกมากมายเลยล่ะเอาไว้ลองโหลดแล้วไปเล่นกันดูนะครับหากคุณกำลังลงเหมืองแล้วมันมืดตึ๊บแบบนี้แล้วล่ะก็ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปด้วย mod ที่ 40 Gamma Utils mod ตัวนี้นั้นจะทำให้เราสามารถมองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้เพียงแค่การกด G ปุ่มเดียว มันจะทำการเร่งแสงสว่างภายใน Minecraft ให้เรามองเห็นได้ทุกสิ่งทุกอย่างเหมาะมากๆกับการลงเหมืองเลยล่ะ จบเรื่อง mod เข้าสู่เรื่อง Resource Pack โดย Resource Pack แรกที่ผมจะแนะนำมีชื่อว่า Default Dark Mode ซึ่ง Resource Pack อันนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่เบื่อธีมสีขาวของเกม Minecraft เพราะมันจะปรับให้ธีมของเกม Minecraft นั้นกลายเป็นสีดำ ซึ่งพูดตามตรงสำหรับผมแล้วเวลาเกม Minecraft เป็นธีมสีดำนั้นมันเท่มากๆเลยล่ะครับ ซึ่งมันนั้นจะปรับ UI ของเกมให้กลายเป็นธีมสีดำอย่างเช่น Inventory กล่อง Anvil และอื่นๆอีกมากมายสำหรับคนที่ชอบธีมสีดำแล้วล่ะก็ผมแนะนำ Resource Pack นี้สุดๆไปเลยล่ะครับ คุณกำลังมีปัญหาไม่รู้ว่าสมุด Enchant เล่มนี้เอาไว้ใช้ Enchant กับอุปกรณ์อะไรใช่ไหม ผมมีตัวเลือกมาแนะนำโดย Resource Pack ที่มีชื่อว่า Enchant Icons โดย Resource Pack ตัวนี้นั้นจะทำการเพิ่มไอคอนต่างๆ ซึ่งมันจะบอกว่าสมุด Enchant เล่มนี้เอาไว้ใช้ Enchant อะไร อย่างเช่นชุดเกราะมันก็จะมีรูปชุดเกราะอยู่ข้างหน้า สมุด Mending จะเป็นรูปดาวเพราะว่ามันใช้ได้กับทุกอุปกรณ์ หรือธนูก็จะเป็นรูปธนูอย่างที่เห็น เรียกได้ว่ามีประโยชน์สุดๆไปเลยล่ะ Shiny Ores โคตรสุดยอด Resource Pack ที่จะทำให้แร่ต่างๆในเกม Minecraft นั้นเรืองแสงในที่มืด ผมบอกได้เลยว่าไม่มีอะไรที่ดีกว่า Resource Pack นี้อีกแล้ว สายลงเหมืองจะชอบ Resource Pack นี้มากๆอย่างแน่นอน เพราะว่าดูสิ่งที่ผมกำลังมองอยู่นี่สิแร่พวกนี้มันเรืองแสงเรียกได้ว่ามองเห็นได้ง่ายสุดๆถ้าหากว่าคุณกำลังมาฟาร์มแร่แล้วก็ที่นี่คือสวรรค์ของคุณเลยล่ะ เอาตรงๆหากจุดประสงค์ของคุณไม่ใช่การลงเหมืองมาฟาร์มแร่ผมคิดว่าการใส่ Resource Pack นี้มันก็เหมาะมากๆเหมือนกันนะ เพราะมันทำให้ตัวเกมดูสวยขึ้นมากเลยล่ะ Water Improve มันสามารถเปลี่ยนน้ำธรรมดาธรรมดาที่แสงโคตรจะสว่างให้กลายเป็นน้ำสุดเท่เฟี้ยวฟ้าวสีใสที่เราสามารถมองเห็นลงไปยันใต้ดินได้ เอาจริงๆแล้วผมคิดว่า Resource Pack นี้นั้นมันก็มีประโยชน์ที่จะทำให้เราสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆที่อยู่ใต้น้ำได้ง่ายมากยิ่งขึ้น โดยไม่จำเป็นต้องพึ่งยา Night Vision อีกต่อไป พวกคุณคิดว่าไงลองคอมเมนต์กันไว้ได้นะครับ อันสุดท้าย Vanilla Tweak สุดยอด Resource Pack ที่มีตัวเลือกให้เราอย่างมากมาย แถมไม่พอมันยังมีตัวเลือกเวอร์ชันให้เราด้วยนะ ที่สำคัญคือมันมีตัวเลือกอย่างไฟต่ำหรือโล่ต่ำอีกด้วย ผมบอกได้เลยว่าคุณควรที่จะเปิดไปเช็คเว็บไซต์นี้เลยล่ะ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 40 มอดที่ผมแนะนำให้คุณโหลดมาเล่นในเกม Minecraft และ Resource Pack ต่างๆ ที่ผมเองก็แนะนำให้คุณโหลดมาใช้ด้วยเช่นกัน คุณคิดว่าคลิปแบบนี้เป็นยังไงลองคอมเมนต์แนะนำติชมต่างๆกันได้นะครับ เอาจริงๆแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ผมทำคลิปอะไรแนวนี้ ผมอัดเสียงทั้งหมด 131 ครั้งเลยกว่าจะได้คลิปนี้ขึ้นมา หากชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ